ยาละยาเหลืองนั่นมันไปใส่
สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆมื้อนี้มาหานสาวแพงคือเก่า
แทงสุดเลยนะเว้ย ใส่แอลกอฮอล์ไม่เท่ามาแทงสุดเลย
แดงสดเอาโอ้แดงสดก็เอาสำลีถูจิกๆแล้วก็แทงโลด
เออ
เออ
กับยาเหลืองน่ะเอาอันล่างบาปให้อันบักเล่กับ
แพทย์
บ่าวกัปตัน
ทหารบ่แห้งเลยจะไปย่านหยัง
บ่าวกัปตันกำลังเซียนให้น้ำเกลือพี่น้อง
บอกใหญ่นำ ว่าออกมาถึง
เว้าผิดเนาะกำลังสิใส่น้ำเกลือ
แพทย์ทหารมาได้ไหมเฒ่า
อืม
แพทย์ทหารสงครามโลกครั้งที่สอง
เมื่อวานเนี่ย <coughs> สาวแพงเพิ่นขึ้นปากซ่องตอนค่ำเพิ่นเลยอั่นซื้อน้ำเกลือมาให้บ่าวกัปตัน
มาไปถามตะกี้นะจะมาเป็นแพทย์ที่โนนสูงนี่บ่
ปุกหนึ่ง
ที่มีห้องหมอเก่าที่โนนสูงนี่
ตอนนี้หายไปแล้ว
ฮะ
แม่เฒ่าเราเป็นหมออยู่โนนสูงนี่ หมอทหารตะกี้
ในใช้ในหมองโรงเรียนนี่
บ่พี่ นี่หมอโนนสูง
เห็นแถวเคาน์เตอร์แถวหน้าโทรทัศน์ก็หมดซิดโลก
สาวแพงมันซื้ออันน้ำเกลือมาให้ใส่ปุกหนึ่งเมื่อวานนี่ขึ้นตอนค่ำ เห็นอัน <laughs> หลานชายจ่อยแฮง <laughs> แถมเมื่อยพร้อม เออหนังยางก็บ่มีเอาอันนั้นแหละ
คือว่ายาบักทุนมาแน่นยาบักทุนน่ะแน่น
เอาอัน
มันก็ได้วะ
เอานะแห้งขึ้นคักแล้วเนาะเอายางกะติ้วนะฮัดไว้
มันหัดมันขึ้นอยู่
เมื่อยหาแอลกอฮอล์หั่นน่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วบ่เอาอยู่ยามาคืนน่ะ
นี่อะไร
นี่เด้นี่ นี่ ได้แล้วเอาล้าง
ได้แล้ว
เป็นยากยังแผดทหาร
ให้
ข้าวตะกี้ที่มีบ่ยาหมัก
ให้สาวแพงนั่น
ทุน
แค่สนามเขาใช่อยู่กระทุนกระทุน
ญาติถือลูกปืนกับบ่แม่นเอาเวลาได้ไปหาหมักยาหมักทุน
หายามาทุนมากโอ๊ะ
งมไปบ่เซ็นก็ได้
มีแว่นขยายสิ
ฮะ
มีแว่นขยายบ่นี่
บาดนี่
บาทนี่ได้บาทนี่ อ้าว หาแว่นบาทนี่แท้กะ
อือฮะ
แท่งถอดแท่งถอดลูก
ของอันของอยากให้แทงสดอยู่แล้ว
ยืนที่ไงเลิกเด้อ
แท่งดักค่ะแท้
เฮ้ยเห็นเข็มระยะ
มันไม่ยาก มืนตาสิโลด
โอ้ยเลือดยังมาเป็นอันนี้บาด
เลือดดำบ่
เลือดเป็นหยัง
ไม่ได้บ่มันได้มันน้อยน้อยเดียวเนาะ
เออมันเลือดจางแล้วมันจะเลือดน้อย
มันบ่มีสับนี่
ถึก เส้นเลือดฝอยบ่จัก
เบิ่ง
ขาดเลือด
มันเลยบ่ออก
เป็นรอย
คือดูไหมเถอะ
เลือดน้อย
ว่าเนาะ
เขาเส้นเลือดดำ
อืม
ใช่ได้จ้ะ
บ่ได้ ถือแข้งอีกหลายเถื่อ
มันคือบ่เห็นเลือดออกมาแต่หากมันบ่ไข้
ยามันแตกบ่
บ่ แต่มันจะเลือดมันก็เหนียวมันอะไรแล้วนี่นะ เอ๊ะ
สิ่งลองเบิ่ง
ตาดูมา
ร้อยสุกหาบ่ต้องเสือหน่อย
บ่ได้
มอง
เนื้อมันขาดๆเครื่องๆ
มันเส้นมันถือเส้นน้อย
มันสิบวก บอก กลาง
โอ้แทงสดๆก็เจ็บเด้อบาดนี่
แน่ อันนั้นให้แทงสดๆหางก็ถือไปรอบหนึ่งเอาไหม
บ่ได้มัน
เด้
เป็น
แว่นอยู่ไส
หางก็ถือเธอเดียวแล้วเจ็บ
แม่นับบ่ใหญ่เลย
ขยายเด้อตำบลขยาย
หัดเขาอีกอันนี้ หัดเขาอีกอันนี้ มันอะไร
ลงไปเอาแว่นน้ำเพิ่นให้เลิศบ่
เออ
บ่ได้เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นแล้วบ่
เนี่ยมีใบเจียอยู่ท่อ
ป้าว่าขยายแล้วก็ขยายนะ
มีใบขยายเลยมาเบิ่งเลย
ไปแล้วไปแล้วไปกันใหญ่
ท่อ
มีคนไปขยายแบบ ขยายทำได้
ปลาก็ขึ้นสูงแต่อาบัดนี้
ใส่แบบไฟเบอร์หรือใส่
หัวเส้นเลือดอยู่สูง
โอ้โห
เส้นเลือดใหญ่อยู่สูงเลย
ไปตัด
ได้บ่บัดนี้
เน่เลือดออกเลยได้แล้ววะ
ใบเจีย
เดี๋ยวหาได้
เลือดออกหลายเลย
หน่วยนะบาก็เอาใบเจียแหละเขาบอกว่าใบเจีย เดี๋ยวก็เอามาหยังใบตัดนี่ใบเอาใบเจียเขาว่า
บ่ไหวบ่ได้เนาะ
แล้วเขาจะเจีย
ใช้ตัวตัดไว้
เด้ในอันกล่องนั้น
10,000
เออตัดไว้แล้วเนาะ เอาค่ะอันนี้มันจะง่าย
มี20 บาทก็20 บาทเนาะ
ได้
คือเก่า
ตาบ่อยากเห็นหุ่งแล้วนี่เนาะ
บ่เห็นหงเขาไม่ได้ใส่แว่นเลยเด้อ
อืม
มันจะใส่
ป้านน่ะปดมาเฮ็ดเวียกรวมโอ้ยป้านน่ะว่าบ่เห็นหุ่ง ปดแว่นหากว่าบ่เห็นหุ่งบ่ใส่ตลอด
แว่นต้องใส่ตลอดก็มีแว่นขยายก็มีค่ะอยู่คน
แว่นแท้
อันแพงอันนี้เขาต้องใส่ขยาย
เออ
แว่นขยายใส่ตลอดบ่ได้เด้เนาะมันลายตา
ไปเฮ็ดเวียกก็สิใส่แว่นเว้ย สร้างว่า
ว่าบ่เห็นหุ่งต้องใส่แว่น
อัน
โอ้
ตลอด
แว่นขยายใส่
เห็นก็บ่เห็นนั่นก็แบบว่ามันน้อยเนาะ
เรื่อยๆคือว่ามันลายตา
เดี๋ยว
ถ้าไม้บักใหญ่ก็สิบ่เห็นหน่อย
ใช่แล้วมันข้าปดเขาปดออก
เอาอีกบ่ตัดเอา
ใส่แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ข่าวหายก็มาพร้อมกับข่าวดีเนาะ <laughs> อัน
สบายดีพี่น้อง เมื่อยเขาน้ำเกลือพี่น้องเอ้ย
เขาอยาก เขาอยากก็มาเอาเพื่อนกิน
เมื่อยแห้ง
ปากอะนะจนซีด
หึ
<laughs> ปากนะจนซีด
เลือดดำดำเลือด
แม่นเลือดเหนียว เป็นเลือดเหนียว
เลือดเหนียวเลือดดำเลือด
ฉันบอกว่าฉันสอนนะที่สิขอบใจตัวนั้นฉันขิงตัวเองออกกิน ขอบใจ อะไรคนอะไรไม่มีความสำนึก
บ่าวกัปตันก็ได้รับข่าวดีเนาะพี่น้องหลังจากใส่อันน้ำเกลือแล้ว อันทั้งแม่ฮักเนาะทางอันแม่ฮักเพิ่นก็ฝากเงินมาใช้หนี้สาวแพงแล้ว ที่ยืมไปอันซื้อได
ทางผู้ใหญ่ใจดีต่างประเทศ
แม่นที่อันยืมไปซื้อได3,000 บาทเนาะเพิ่นก็ฝากมาให้แล้วก็ใช้หนี้ไปเรียบร้อยเนาะ
ขอบพระคุณผู้ใหญ่เด้อเนาะขอบพระคุณผู้ใหญ่ทางต่างประเทศหลายๆเนาะ ที่เมตตา ครอบครัวของอันกัปตันครอบครัวของอันแม่ลิง ที่เมตตาฝากเงินมาให้ใช้หนี้ละสาว
แม่น
ฝากเงินมาให้ใช้หนี้ละสาวไปซื้อไดน้ำโซลาร์เซลล์อะไรเงินบ่พอ กัปตันก็ได้ยืมเงินละสาวไป
แม่น
ซื้อเนาะ3,000 บาท <coughs> ก็มาใช้หนี้ละสาวแล้วแล้วก็ เงินที่เหลือก็ เหลืออยู่เท่าไหร่ก็500,000
593,000
เหลืออยู่593,000เนาะ
แม่นเพิ่นก็ฝากมา120 120 120 ยูโรเลยเนาะ ได้สอง
ซาวออยบ่
ได้120ออยบ่ได้2 ล้านปลายได้2,093,000ก็เหลืออยู่593,000เนาะ
ขอขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี
ขอขอบพระคุณแม่หลายเด้
ขอบคุณทั้งผู้ใหญ่อันต่างประเทศก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อสุขภาพแข็งแรงเนาะ
อ
ให้กินข้าวแซ่บเด้อบาด
<laughs> หน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อแม่เด้อ
แม่น ก็สิเอาไว้ใช้ในครอบครัวนี่แหละ
แม่น
ไว้ซื้อนั่นซื้อนี่เนาะ
เหลือ ใช้
มื้อนี้เพิ่นมาหนาวอีกแล้วมื้อนี้มื้อคืนนี่ ทั้งลมทั้งอิหยังขึ้นขึ้นอยู่ แล้วสาวซื้ออันน้ำเกลือมาเข้าให้ 150,000
แม่น
แล้วสิเอาเงินให้ละสาวเพิ่นว่าบ่เอานำดอกเพิ่นน่ะ เฮ้เฒ่ากับปูกะโลสามมื้อนี่แหละ
<laughs> ไปทางไหนแหละ <laughs>
สามมื้อสี่ สามมื้อสี่มื้อนี่
เพิ่นปูผู้เดียวเด้ค่อยเป็นค่อยไป <laughs> ค่อยทีละเรียน
บ่ทันละเคยปูจักเทื่อฮัดปูซ่าแน่
แม่น แถมมันบ่เพียงกันแน่
ปูไปทีละหน่อยละหน่อย
แม่นมาฮอดนี้ก็แม่งลิงก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้อง ฝากติดตามกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อ แล้วก็ขอขอบพระคุณแม่ใจดีหลายๆเนาะ ไปแล้วพี่น้องสบายด
สบายีดีสบายดี